หัวข้อที่ 5.1.3 ค่ะ ผลได้และค่าการเลือก yield หรือ Selectivity ในกระบวนการส่วนใหญ่ที่เราได้เรียนไปแล้วในกรณีที่เป็น conversion factor หรือตัว percent excess เนี่ย เรามักจะพูดถึงกรณีที่เกิดปฏิกิริยาเพียงหนึ่งปฏิกิริยาเท่านั้น แต่เนื่องจากในเครื่องปฏิกรณ์เนี่ย มันอาจเกิดปฏิกิริยาเคมีได้หลายปฏิกิริยาพร้อมๆกันนะคะ ส่งผลให้ผลผลิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำปฏิกิริยากันเอง กลายเป็นผลผลิตอื่นที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ทำให้ปริมาณของผลผลิตที่ต้องการเนี่ยมีค่าต่ำลง หรือบางครั้งเนี่ยก็ส่งผลให้จำเป็นจะต้องมีการป้อนสารป้อนเข้าสู่เครื่องปฏิกรณ์ในปริมาณที่มากขึ้นเพื่อให้ได้ product ที่ต้องการที่เท่าเดิม และผลผลิตที่ไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะไปรวมตัวกับตัวที่เป็นผลผลิตที่ต้องการเนี่ยซึ่งจำเป็นต้องมีการกระบวนการแยกเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ตัวอย่างที่อยากจะให้เห็นเนี่ยสำหรับกระบวนการที่มันมีหลาย ๆ ปฏิกิริยาเคมีนะคะ เช่น การผลิตตัวเอทิลีน จากปฏิกิริยา dehydrogenation ของอีเทนเนี่ย ซึ่งเราจะพบได้ว่าปฏิกิริยาเคมีก็จะเป็นตามนี้ จะเห็นว่าเมื่อมีเทนทำปฏิกิริยา dehydrogenation ก็คือดึงไฮโดรเจนออกเนี่ย เราได้เป็นเอทิลีน Product ที่ต้องการเนี่ยก็คือเอทิลีน แต่ในบางครั้งเนี่ยไอตัวไฮโดรเจนที่มันเกิดปฏิกิริยาขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะเกิดการรวมตัวกันกับตัวอีเทน เราได้ Product กลายเป็นมีเทน ซึ่งมีเทนเนี่ยเป็น Product ที่เราไม่ต้องการเรียกว่า by product นะคะ รวมถึงบางครั้งตัวเอทิลีนเองเนี่ยอาจจะไปทำปฏิกิริยารวมตัวกับตัวอีเทน แล้วก็กลายเป็นโพรพิลีนกับมีเทน ซึ่งก็จะเห็นว่าตัวนี้มันเกิด by product ทั้งตัวที่เป็นมีเทน ทั้งตัวที่เป็นโพรพิลีนนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเราต้องการที่จะต้องการผลิตเอทิลีน แต่จะเห็นว่าถ้าเรามองว่ามันมี 3 ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาที่1เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ต้องการ แต่ปฏิกิริยาที่ 2 กับ3เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น ดังนั้นในทางการ วิจัยต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการออกแบบว่าปฏิกิริยาตัวนี้จะทำยังไงให้ปฏิกิริยาที่ 1 เกิดขึ้นได้ดี อาจจะมีการเติม catalyst อาจจะมีการเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนความดัน หรือว่าทำกระบวนการต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นการทำในห้องวิจัยนะคะ เพื่อจะได้ผลผลิตที่ออกมาสูงสุด คราวนี้เนี่ยในส่วนของการที่เรามาเรียนตรงนี้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเวลาที่ผลวิจัยออกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถทราบได้อย่างไรว่า ผลการวิจัยไหนที่เป็นผลทดลองที่ดีที่สุด ก็เลยมีการตั้งตัวแปรหรือตัวนิยามขึ้นมานะคะ ตัวแรกคือคำว่า yield yield หรือผลได้ก็คือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารใดๆ เป็นผลผลิตที่ต้องการ โดย yield จะเห็นว่าจากสมการที่ 3.5 ถึง 5.5 เนี่ย มันมีนิยามได้หลายนิยาม อาจารย์ก็เลยอยากจะบอกว่าตอนที่เราจะคำนวณหรือเราจะอ่าน paper ก็ตามเนี่ย เราต้องดูนิยามก่อนว่าใน paper นั้น หรือว่าในโจทย์ข้อนั้นเนี่ยเขานิยามเปอร์เซ็นต์ yield ด้วยอะไร อาจารย์จะขอมาอธิบายตัวสมการที่ 5.3 นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเป็นสมการที่เราจะได้เห็นตัวอย่างต่อไปนี้ด้วยเนาะว่าเปอร์เซ็นต์ yield คือปริมาณผลผลิตที่ต้องการที่ได้จริง เราจะเห็นว่าเมื่อกี้นี้มันมี by product เกิดขึ้นด้วย เราก็เลยดูว่าถ้าต้องการที่ได้จริงๆเนี่ยมันได้เท่าไหร่ แล้วเทียบกับผลผลิตที่ต้องการที่ได้จากปฏิกิริยา กรณีที่ไม่มีปฏิกิริยาข้างเคียง ก็คืออยากได้แต่สมการที่ 1 และแน่นอนสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงคือสารตั้งต้นจำกัดต้องถูกใช้หมด เพราะการที่สารตั้งต้นจำกัดหรือ limiting reactant เนี่ยถูกใช้หมดเนี่ยก็แสดงว่ามันจะได้ product ที่เยอะที่สุดที่เป็นไปได้ หรือพูดง่ายๆว่านิยามของเปอร์เซ็นต์ yield คือเขากำลังจะดูว่าปริมาณที่ได้จริง ถ้าเทียบกับปริมาณที่มีโอกาสจะเป็นไปได้สูงสุดถ้าใส่สารป้อนไปเท่านั้นเนี่ยจะมีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นคำว่าค่าการเลือกหรือ Selectivity ค่าการเลือกเนี่ยเป็นความสามารถในการเลือกทำปฏิกิริยาของสารตั้งต้นให้เกิดเป็นผลผลิตที่ต้องการ โดยนิยามของเขาคือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างผลผลิตที่ต้องการที่ได้จริง ที่ต้องการด้วยนะ เทียบกับผลผลิตที่ไม่ต้องการที่ได้จริง คือมาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่าเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย ตัวที่ต้องการได้จริงเท่าไหร่ ตัวที่ไม่ต้องการได้จริงเท่าไหร่ แล้วมาเปรียบเทียบกันดู งั้นจาก2นิยามนี้เราจะเห็นว่าทั้งค่า Selectivity และค่า percent yield เนี่ย ยิ่งมีค่าสูงนะเป็นสิ่งที่อุตสาหกรรมต้องการ เพราะมันจะได้ผลผลิตเป็น product ที่ต้องการสูง จึงทำให้ percent yield และ Selectivity สูงค่ะขอยกตัวอย่างที่ 5.10 นะคะ จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ยากมาก แต่ทำให้นักศึกษาเข้าใจนิยามของคำว่า percent yield และ Selectivity จากการเห็นตัวเลขต่อไปนี้นะคะ จากปฏิกิริยาเคมีมี 2 ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาแรก A เปลี่ยนไปเป็น 2B ก็คือ A 1 โมล เปลี่ยนไปเป็น B 2 โมล ปฏิกิริยาที่ 2 A เปลี่ยนไปเป็น C นะคะ A 1 โมล เปลี่ยนไปเป็น C 1 โมล โดยตัว B เนี่ยเป็น Design Product ก็คือเป็น Product ที่ต้องการ ส่วน C เนี่ยเป็น Undesired Product คือเป็น Product ที่ไม่ต้องการนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าหากป้อนสาร A 100 โมล เข้าสู่เครื่องปฏิกรณ์ ปรากฏว่าผลผลิตสุดท้ายประกอบด้วย A 10 โมล B 160 โมล และ C 10 โมล ให้หาค่าต่อไปนี้ เริ่มจากหาเปอร์เซ็นต์ conversion ของ A หาร้อยละผลได้เปอร์เซ็นต์ yield ของ B และค่าการเลือกของผลผลิตของ B เทียบกับสาร C นะคะ ดูทีละข้อจ้ะ อันแรกต้องการหาเปอร์เซ็นต์ conversion ก่อน อาจารย์ก็เลยบอกว่าจากโจทย์ตรงนี้เขามีการพูดถึงว่าหากมีการป้อนสาร A เข้า100 โมล แสดงว่าเราควรจะเทียบกับการคำนวณนะคะ โดยใช้ฐานการคำนวณที่ 100 โมลของ A เมื่อบอกว่าเมื่อใช้ A 100 โมล ผลผลิตสุดท้ายคือตอนนี้จากแต่เดิมที่เคยมีปฏิกิริยาเคมีเดียว มี 2 ปฏิกิริยาเคมีคือมี 1 กับ 2 อาจารย์ก็เขียนไว้ 2 ปฏิกิริยาเลยนะ แล้วตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้บอกมาว่า มียังไง แต่รู้แต่ว่าป้อน A แสดงตอนเริ่มต้นป้อน A เข้าไป100 โมล แต่สุดท้ายเลยเนี่ยสิ่งที่เหลือใน reactor เป็นตามนี้ก็คือ A มี 10 โมล B มี 160 โมล แล้วก็ C มี 10 โมล นี่คือข้อมูลจากที่โจทย์ให้มา อาจารย์เอามาเขียนให้เป็นแผนภาพหรือเป็นคอลัมน์แบบง่ายๆให้เข้าใจนะคะ จากตรงนี้เองเนี่ย ในเมื่อเขามีการกำหนดว่ามี C เกิดขึ้นเท่านี้ มี B เกิดขึ้นเท่านี้ โดยที่ตอนสารป้อนไม่ได้มี B กับมี C ใส่เข้าไป งั้นแสดงว่า C ที่เกิดขึ้น 10 โมลต้องเป็น C ที่เกิดจากปฏิกิริยา งั้นเกิด C ขึ้น 10 โมลที่ปฏิกิริยาที่ 2 ก็ต้องมีการใช้ A 10 โมลจากปฏิกิริยาที่ 2 ทำนองเดียวกัน สุดท้ายมี B 160 โมล แสดงว่า B 160 โมลเนี่ย มันเกิดจากปฏิกิริยาที่ 1 โดยที่ไม่สารป้อนไม่ได้มี B เข้ามานะคะ งั้นหมายความว่า B เนี่ยเกิดจากปฏิกิริยาที่ 1 ทั้งหมดเลยคือ 160 โมล งั้นการจะเกิด B คือ 160 โมล มันเกิดจากการใช้ A คือ 80 โมล ก็คืออัตราส่วนโดยโมลเป็น 2 ต่อ 1 จากตรงนี้เอง งั้นจากที่ข้อมูลทั้งหมดที่ให้มา ปฏิกิริยาที่ 1 จะใช้ A ไป 80 ปฏิกิริยาที่ 2 ใช้ A ไป 10 แต่ตอนป้อน A เข้ามาคือป้อนมาที่ 100 เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็เลยเหลือ A อยู่ 10 ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ข้อมูลให้มา มาดูนิยามคำว่าเปอร์เซ็นต์ conversion ค่ะ คำว่าเปอร์เซ็นต์ conversion ของเก่าเนาะเขาบอกว่ามันคือปริมาณที่ใช้ในปฏิกิริยา ส่วนปริมาณที่ใส่เข้าเครื่องปฏิกรณ์ จากตัวนี้ A ที่ใช้ในปฏิกิริยามันใช้ใน 2 สมการ 2 ปฏิกิริยา แสดงมีการใช้ A ไป 90 โมล ส่วน A ที่ใส่เข้ามาคือ 100 โมล เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ conversion ก็เท่ากับ 90 ส่วน 100 เท่ากับ 90% อันที่ 2 ค่ะ หาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ยิวของ B ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ยิวของ B จากตัวอย่างนิยามที่อาจารย์พูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าเปอร์เซ็นต์ยิวคือผลผลิตที่ต้องการ ที่ได้จริง ผลผลิตที่ต้องการที่ได้จริงถ้าดูแล้วผลผลิตที่ต้องการที่ได้จริงคือตัวไหน Design Product ก็คือ A แสดง A เปลี่ยนไปเป็น B Design Product คือ B แสดงว่าผลผลิตที่ได้จริงคือ B คือ 160 โมล เทียบกับผลผลิตที่ต้องการที่ได้จริงเนี่ยในกรณีที่ไม่มีปฏิกิริยาข้างเคียง แสดงว่าในกรณีที่ไม่มีปฏิกิริยาข้างเคียงคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็จะมีเฉพาะ A เปลี่ยนไปเป็น 2B โดยที่ A ใส่เข้ามาคือ 100 โมลตามโจทย์ โดยที่ถ้าไม่มีปฏิกิริยาข้างเคียงแล้วสารตั้งต้นถูกใช้หมดก็มันจะบอกว่าเมื่อ A ถูกใช้หมดด้วยแล้วมีแต่ปฏิกิริยาที่ 1 เราจึงตอบได้ทันทีแสดงว่า B จะต้องเกิดขึ้น 200 โมล งั้นจากตัวนี้ก็ที่เมื่อกี้บอกค่ะว่าคำว่าเปอร์เซ็นต์ yield เขากำลังจะดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเกิดเท่าไหร่ เราเทียบกับกรณีที่จะเกิด Product ได้ maximum ได้สูงสุด ซึ่งในกรณีนี้กรณีที่จะเกิด Product ได้สูงสุดก็แสดงว่ามันต้องไม่มีเกิดปฏิกิริยาที่ 2 เกิดขึ้น เกิดแต่ปฏิกิริยาที่ 1 เท่านั้น และสารตั้งต้นที่เป็น A ต้องใช้หมด สุดท้ายเราได้ว่า maximum ที่ B จะเกิดขึ้นคือ 200 ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ yield ก็เลยเท่ากับ 160 นะคะ ก็คือที่เกิดขึ้นจริง หารด้วย maximum ที่เกิดขึ้นได้ก็คือ 200 คำตอบคือ 80% ค่ะ พอจะเห็นภาพนะคะ คราวนี้คำว่าเปอร์เซ็นต์ Selectivity นะคะ Selectivity ในที่นี้เขาบอกว่าให้หาค่าการเลือกของผลผลิตของสาร B เทียบกับสาร C ก็คือมาดูค่ะว่าเกิด B ขึ้นเท่าไหร่ เกิด C ขึ้นเท่าไหร่ แล้วเอามาเทียบกัน เอาของที่เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งโจทย์ก็บอกมาแล้วว่าเกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ งั้น Selectivity ก็คือเท่ากับ 160 ส่วน 10 ก็เท่ากับ 16 นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ yield ค่อนข้างสูงทีเดียว แล้วก็ Selectivity เนี่ยค่อนข้างสูง เพราะเกิดเป็น Product B มากกว่า C ถึง 16 เท่าค่ะ